สวัสดีค่ะ โรสนะคะ ช่องเบื่ออยู่บ้าน เย้ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนการที่จะจองขึ้นเขาคิชฌกูฏยังไงนะคะ ที่จะมีการเปิดในเร็วนี้ก็คือวันที่ 2 กุมภาถึงวันที่ 2 เมษายนนะคะ เป็นระยะเวลา 2 เดือนนะคะ โดยการที่เรานะคะจะทำการจองผ่านแอปพลิเคชัน QueQ นะคะ โดยที่เพื่อนๆนะคะสามารถที่จะเข้าไปใน Play Store หรือ App Store ก็ได้นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด แอปพลิเคชัน QueQ มานะคะ ซึ่งจะมีด้วยกันอยู่ 3 ทางด้วยกันก็คือว่าจะขึ้นโดยการที่จะเดินขึ้น หรือว่าจะขึ้นคิวรถที่วัดกระทิงนะคะ หรือว่าจะขึ้นคิวที่วัดพวงก็ได้นะคะ ซึ่งทั้ง3ทางนี้นะคะ ก็คือ การขึ้นที่วัด เดินขึ้นนะคะ จะใช้ระยะเวลา เดินทางทั้งหมด 7 กิโลนะคะ จากด่านเก็บ ทางเข้าอุทยานนะคะ จนถึงรอยพระพุทธบาทนะคะ 7 กิโล แต่ถ้าสมมุติว่าจะเป็น ขึ้นตรงที่วัดกระทิงอะนะคะ คิวรถวัดกระทิงก็คือจะ ระยะทางค่ะ จะอยู่ที่ 11 กิโลนะคะ โดยนับจากที่วัดกระทิงขึ้นไปถึงพระศิวลีนะคะ แล้วก็เดินเท้าต่อไปอีก 1 กิโลนะคะ จนถึงรอยพระพุทธบาทนะคะ ส่วนอันที่ 3 ก็คือจะเป็นการที่เราอะไปขึ้นคิวรถที่วัดพลวงนะคะ วัดพลวงเนี้ยจะมีข้อดีก็คือว่าเป็นระยะทางที่การนั่งสั้นที่สุดนะคะ ที่ 7 กิโลเมตรนะคะ ถึงพระศิวลีเหมือนกับของวัดกระทิงเลยนะคะ แล้วก็เดินขึ้นไปอีก 1 กิโลเมตรนะคะ ถึงจะถึงรอยพระพุทธบาทเหมือนกัน ทั้ง 3 ทางนี้นะคะ เพื่อนๆก็คือสามารถที่จะ เลือกทางใดทางหนึ่งนะคะ แล้วลงทะเบียนผ่านทางแอปพลิเคชัน QueQ ได้เลยนะคะ โดยที่ ถ้าลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งจะสอนขั้นตอนในการลงในแอปพลิเคชันให้นะคะ เพื่อนๆต้องอย่าลืมเตรียมเอกสารมาด้วยนะคะ ก็คือว่า 1 เลยก็คือผลการตรวจวัคซีน การฉีดวัคซีนนะคะ ของต้องมี 2 เข็มนะคะ จะเป็นหมอพร้อมก็ได้ หรือจะเป็นแบบเอกสารหรือหนังสือที่มีการรับรองของผลการฉีดวัคซีนนะคะ 2 ก็คือ ผลการตรวจโควิดนะคะโควิด-19 ไม่ว่าจะเป็น ATK หรือว่า RT-PCR ก็ได้นะคะ อย่างน้อยก็คือ 72 ชั่วโมงนะคะ ห้ามต่ำกว่า 72 ชั่วโมงนะคะ โดยจะต้องมีหนังสือรับรองด้วยนะคะ ห้ามตรวจเองนะคะ ทางวัดไม่ให้ขึ้นเด็ดขาดนะคะ ต้องมี 2 อย่างนี้ไปในวันที่เพื่อนๆจองด้วยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือสำหรับกรณีที่เพื่อนๆคนไหนเคยติดโควิดมานะคะ ก็คือจะต้องให้ห่างกันที่ หายก่อนหายแล้วนะคะ ไม่เกิน 90 วันนะคะแล้วก็มีเอกสารรับรองด้วยนะคะ ถึงจะขึ้นเขาได้นะคะ เดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนๆกันนะคะ โดยที่เราจะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน QueQ กันนะคะ พอเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะคะ ให้เลื่อนลงมาที่ ด้านล่างสุดนะคะ จะมีปุ่มเป็นอีเวนต์นะคะ ห้ามเลือกตรงอุทยานนะคะ ต้องเลือกตรงอีเวนต์ข้างล่างนะคะ เพื่อจองคิวขึ้นเขานะคะ ทั้ง 3 ทางนะคะ เพื่อนๆก็คือสามารถที่จะดูที่หน้าจอได้เลยนะคะ พอกดอีเวนต์ปุ๊บเนี่ย ก็คือมันจะมีขึ้นว่า จะเป็นคิวเป็นขึ้นอุทยานโดยการขึ้นทางเท้านะคะ หรือจะเป็นคิวรถวัดกระทิง หรือว่าเป็นคิวรถวัดพวงนะคะ คือสามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็จะมีช่วงเวลาบอกอยู่นะคะ ก็คือเพื่อนๆก็ต้อง เลือกวันที่ แล้วก็ ลงชื่อ ผู้ที่จะเดินทางในวันนั้นนะคะ รวมกับคนที่ทำการจองด้วยนะคะ ว่ามีกี่คนนะคะ แล้วก็ ถ้าสมมุติว่าเอารถไป รถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์นะคะ ก็คือสามารถที่จะต้องลงทะเบียนไปก่อนนะคะ ว่าเอารถอะไรไปนะคะ แล้วก็มีทะเบียนรถด้วยนะคะ ก่อนทำการ ลงทะเบียนเสร็จอะค่ะ อย่าลืมตรวจสอบด้วยว่ามีลงวันที่ถูกไหมนะคะ ชื่อนามสกุลถูกไหมนะคะ เพราะว่ามันจะไม่สามารถทำการแก้ไขได้นะคะ พอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ มันก็จะมีให้เลือกช่วงเวลาอยู่ 4 ช่วงเวลาด้วยกันนะคะ ก็คือ ตั้งแต่เที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้า แล้วก็มี 6 โมงเช้าถึงเที่ยงวัน แล้วก็มีเที่ยงวันนะคะ ถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็มีรอบสุดท้ายก็คือ 6 โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็คือสามารถที่จะเลือกช่วงเวลาได้นะคะ โดยที่ 1 คันนะคะ สามารถขึ้นได้ 8 คนนะคะ ถ้าสมมติไปด้วยกันก็คือสามารถขึ้นคันเดียวกันได้นะคะ พอเลือกตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะ ก็คือกดยืนยันได้เลยนะคะ พอกดยืนยันเสร็จค่ะ ก็จะมีช่อง ยืนยันการจองคิวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เพื่อนๆก็คือสามารถดูรายละเอียดการจองคิวได้นะคะ ว่า ลงถูกไหม วันที่ถูกไหม แล้วก็ ตัวผู้เดินทางถูกไหมนะคะ ถ้าไม่ถูกยังไงนะคะ อาจจะต้องยกเลิกแล้วก็ทำการจองใหม่นะคะ แล้วก็ พอถึงวันที่เดินทางนะคะ อย่าลืมเอกสารทั้ง2ตัวนั้นนะคะ ก็คือ ผลการฉีดวัคซีนนะคะ กับ2ก็คือ ผลตรวจโควิดภายใน 72 ชั่วโมงพร้อม เอกสารรับรองด้วยนะคะ จากนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถเดินทางขึ้นไปกราบรอยพระพุทธบาทได้แล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ